ถืกบน
ถืกบน
ร้อยหนึ่ง
บนกะถืก
ละล่างร้อยหนึ่งสามตัวท้ายอีกสองใบ
อืม อืม
อืม
บน
ลอตเตอรี่กะถืก
ลอตเตอรี่ถืก
ถืกสามตัวหรือสองตัว
สองตัว
ใต้ลุ่มกะถืก
ถืกสองตัวสามตัวบ่เข้าดอก
อืม รัฐบาลก็ถืกใต้ร่มก็ถืกเนาะ
รัฐบาลก็ถืก ถืกทั้งบนทั้งล่าง
อุ้ย มีแมวหน่อยแมวหน่อยจะปาก
<laughs> แม่หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ทีครับ
สวัสดีครับแม่ทีครับ
จ้า
ครับผม เห็น
มาตามแนวทางเหมือนเดิม
มาตาม
งวด
ย่างเข้ามาก็เห็นเลาะ
เออ
หอเลาะเต็มปากเต็มคำได้สนอก ฮะ
พอแต่เห็นเขาเราก็หัวเราะรถแล้วเรา
เออ เออย่างเข้ามาก็หัวเราะเต็มปากเต็มคำก็จะได้โชคใหญ่เนาะ
ถือหลายเรางวดว่างหัน
ฮะ
มีคนคอมเมนต์ดีอยู่ได้งวดว่างั้น
อืม
สิตามอีกเด้อแม่พะนะว่า
อ่า
คันเลขถือเพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะ
อืม
<laughs> เลข
คันเลขบ่ถือเพิ่นก็สิด่า
อืม
เลขบ่ถูกว่าอีกต่างหาก
เฮา <laughs>
ถึก ถึกหลายปานใด
ถูก
ถึกหยังเนี่ยว่ามาฟังก่อน
บน ถูกบน
ถึกบน
ร้อยหนึ่ง
บนกะถืก
ละล่างร้อยหนึ่งสามตัวท้ายอีกสองใบ
อืม อืม
อืมลอตเตอรี่กะถืก
บน
ลอตเตอรี่ถืก
ถึกสามตัวหรือสองตัว
สองตัว
ใต้ลุ่มกะถืก
มีแมวหน่อยแมวหน่อยจะปาก
<laughs> แมวหน่อย
อืม
หลานหน่อยเด้อพี่น้อง
หลานหน่อย
งวดนี้ว่าสิงวดนี้ฝันเด้
ฝันจังไดครับ
ฝันว่าแม่มาบอก
อืม
ทั้งแม่ทั้งปู่นี่ล่ะ
เดี๋ยว
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นดีใจว่ามั่งเฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำนะ
อืมเห็น
ห้องน้ำนี่ย้ายไปอยู่คุณแล้ว
ต่อเติมไหม
ต่อเติมเฮ็ดครัว
<coughs> เฮ็ดห้องน้ำห้องครัวไหม
จ้ะ
อืม
เฮ็ดแล้ว เพิ่นเลยว่า แต่ว่าแม่นี่ เขียนให้แม่นอีหลีเดะ
อืมเพิ่นมาเขียนให้เป็นตัวเลยติบ่ได้มาบ่ได้มาบอกติ
บ่บ่บอกงวดนี้เขียนใส่ลูกเขียนใส่ฝ่าตีนตาทันว่า
อืม
ว่าอั่นในความฝันว่าอั่นไปปลุกเอาผัวมึงแม่พะนะ
อืม
พอแต่ไปอั่นเห็นตาทันฝ่าตีนแดงจึ้งครึ่ง
อืม เพิ่นเขียนเลขไว้ให้
เขียนเลขไว้ให้
ตัวแดงยิ่งครึ่งเลย
ตัวแดงเลย
ครับ
อืมเนาะกูอยากฆ่า
สิร้องเพลงติ
ลอง
<laughs> บอกเลขมา
เพิ่นอยาก เพิ่นอยากเข้ากล้องนำซื่อดอกให้เพิ่นเข้ากล้อง
ฮะ อืม
ฝันฝันนั่นต่องวดล่ะเลขออกปุ๊บฝันเลย ปู่นั่นว่าดีใจว่าลูกชายเอาห้องน้ำออก
ครับ
แล้วก็ว่า นั่นล่ะเขียนนำกันนั่นล่ะกับแม่พะนะว่าจั่งซี้ล่ะ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เขียนเลขให้จะเฝ้า
อืม <coughs> เพิ่นอยากเขียนเลขให้ล่ะว่ายังนำอยู่เนี่ย
เพิ่นอยากเขียนเลขให้เพิ่นย่างวนอยู่นี่เดี๋ยว
<coughs>
เดี๋ยวให้ให้ ทายเลข
อืม
แม่ทิก่อน
อืม
เดี๋ยวสิให้น้องสปินเขียนเลขให้
ครับ
เพิ่นเห็นนั่นเพิ่นเห็นสีนี่กำลังสิเขียนนี่เพิ่น
อืมเพิ่นอยากเขียนเลขให้ติ
เพิ่นอยากเขียน
กำลังสิหัดเขียนเนาะ
อ่าเดี๋ยวให้เขียนแทนแล้วเนาะ
นี่เลขอะไรอยู่เสื้อยายนี่
ยิ้มหล่อตัวนี้
เลขอะไร เลขอะไร
เลขอะไร อยู่ข้างหลัง
แต่ก็บ่ได้บอกไผเดะว่าทันได้เว้าให้ผู้ใดฟังเลยแต่ยายเขียนให้อืมบ่ทันเว้าให้ไผฟัง
อืม ความฝันน่ะ
ก็บอกออกอากาศทีเดียวเลย
อืม
<laughs> บอก
บอก
บอกนี่เทื่อเดียวเดะ
เออบอกนี่ทีเดียวเลย
บอกบอกหมองนี้เท่เดียวหูทั่วโลก
บอกหม้องนี้เทื่อเดียวเดะ
เออหัวทั่วโลกเลย
โอ๊ย
เนาะน้องปินเตอร์
อ๋อบ่าในพระเอกมาเต็มจอเลย
<laughs> บ่ทันได้เว้าเดะขนาดแต่กับแฟนยังบ่เว้าให้ฟังเดะ
อืมครับ
อืม
ฝันฝันซ้ำนั่นบ่ครับ
ฝันแค่นั้นล่ะ
อืม
ฝันแค่นั้นแบบเพิ่นมาเขียนใส่อัน
ฝันคือจั่งอั่น ฝันที่ว่าตอนนั้นที่มันออกเจ็ดเจ็ดเก้าน่ะฝันว่าเลาเขียนใส่ตีนให้คือกัน
อืมเขียนใส่ฝ้าตีน
เอออันนี้อันงวดนี้มาฝันเขียนใส่ตีนให้ตาทัน
ฝ้าเท้านี่เนาะ
อืม
อืม
บ่ได้ทันได้แก้ความฝันให้ฟังไผฟังเดะ
เอ้ยบอกมันเก่ง
อืม
<laughs>
ท่านแก่ความฝันให้ฟังได้บ่
บ่
เอา
บ่ได้แก้แล้วว่านี่ว่าสิบ่ทันได้ซื้อแต่ว่าซื้อไว้แล้วเดะเลขอะ
ปิ้น ปิ้นใครอะปิ้นฮะ
ซื้อไว้แล้ว
แล้ว ซื้อไว้แล้ว แต่บ่ทันได้บอกผู้ใด
ปิ้น
บ่บ่
ใครใครพี่ปิ้นให้ยายถ่ายหน่อยได้
อืม
แต่สิมีบอกเลข
ไหม
อั่น
ฮะ
เพิ่นไปตักบาตร
พี่ปิ้นอยู่กับใคร
น้ำบาดาลพร้อมงวดนี้
นะอยู่กับใคร
ได้มาแล้ว
อยู่กับใครไม่กลัวเหรอ
เลขเลขอีหยังก็ครับ
เลขเพิ่นนั่นไปขุดน้ำบาดาลอยู่โคกใหญ่
ไม่กลัวตาเหรอ
อืม
เพิ่นตักบาตรเมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี้
ไปอ่านหาเจดอกไม้ไป
เพิ่นได้มาแบบใดครับ
ได้อยู่ขันน้ำมนต์
โอ้เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์เพิ่นตักบาตร
อืม งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้
มันอยากเข้ากล้อง
ตรงเลยหกสาม
มันอยากเข้ากล้อง
อืม
งวดนี้เพิ่นได้มาเพิ่นให้มาสามตัว
ไปแต่งตัวลอยๆพับไปเล่นเด้งๆไปลงไปจ้อยยิงไป
ขนาดแฟนถามเพิ่นยังบ่บอกเลยพวกนี้
อืม
แต่ว่างวดนี้ไปซื้อของร้านค้าอยู่บ่อยู่เพิ่นเอาให้เบิ่งเอา เพิ่นแง้มให้เบิ่งซี้ล่ะ
ครับ
คนที่เอาให้เบิ่งน่ะเป็นคนไปตักบาตรคือกัน
ขยันเนาะพวกเจ้าแม่เห็นตะลงมองทางตรงนี้
เอา
ครับ
<laughs> นั่นล่ะ
เอาเดี๋ยวอันอันอันฝันว่าเขียนอยู่ในอันฝ้าเท้านะครับฝ้าตีนนี่แหละเอา
แม่น
อันเห็นตัวไหนครับ ผมสิได้เขียน
สองแปดเก้า
เห็นสองแปดเก้า
จ้ะ
อืมว่านี่เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ความฝันเนาะ
ความฝันน่ะนี่
สองแปดเก้า
อืม
เอาเขียนเลยละ
สองแปดเก้า สองแปดเก้าแต่ว่า
ตัวใหญ่ๆ
ว่าบ่พลาดเด้อแม่งวดนี้
หันมา
สอง
หันมาเออโอเค
แปด
หันมาเบิ่งมาสิเนี่ยทรงผมหล่อแล้ว
เก้าเนาะตัวเดียวเลยบ่ครับ
ตัวเดียว นี่
เห็นตัวเดียวโคโลเลย
ได้ตัวเดียวโคโลเลย สองแปดเก้าตัว
สีแดงบ่ครับนี่
แปดเก้านี่แปดเก้าบ่เคยทิ้งเที่ยเนาะ
แดง
อืม
ฮะ
ก็
อยู่ อยู่ฟ้าตีนตาทันเลย
อืม
สิไปปลุกแล้วล่ะ อั่นผู้แม่ว่าไปกราบตีนผัวมึงแม่พะนะ
อืมในความฝันนั่น
ในความฝันไปเห็นป๊าดเลขหยังมางามแท้เลยว่าจั่งซี้เว้า เว้าอยู่คนเดียว
สองแปดเก้า
จ้ะ
อ่ะตัวเดียว
มีตัวใดอีกบ่มีตัวอื่นอีกบ่มีตัวมักตัวชอบบ่
ตัวเดียว มีที่ว่าขันน้ำมนต์เพิ่นไปตักบาตร
อืมจัด
ตักตักบาตรน้ำบาดาล
อืม
อยู่โคกใหญ่
ขันขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์ เพิ่นให้ มาเพิ่นได้มาแล้วหั่นน่ะออกแล้วเพิ่นค่อยบอกแหมแต่ว่า
อืม
อืม
งวดนี้บ่ได้ถามเพิ่นเลย
เพิ่นให้แล้วติเพิ่นบอกแล้วติ
เพิ่นให้เลย อืม เพิ่นให้เลย
เพิ่นให้เลยวันนี้บ่ได้บ่ได้
บ่บ่ได้ถามยากเนาะขนาดแฟนถาม
ถามยาก
เพิ่นยังบ่บอกเลยบัดนี้ อันนี้ไปร้านค้าเพิ่นว่า ที่มึงสิเบิ่งอันนี้บ่พะนะเบิ่งเลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยเอากระดาษให้เบิ่ง
อืม ตัวไหนครับ
สี่สามเก้า
อืม
บ้านนี่เพิ่นบ่บอกนี่บ้านลุงพง
อยู่ใกล้ๆกันเด้อว่าสี่สามเก้า
อืม
อืม นี่ล่ะขันน้ำมนต์อันนี้ขันน้ำมนต์
อันนี้ขันน้ำมนต์เนาะความฝันนี่สองแปดเก้า
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเขียนไว้ข้างหน้าก่อนจักหน่อย
ขันน้ำมนต์ต่างหาก
ขันน้ำมนต์เพิ่นไปขอ
เอออันนี้ฝัน
อันนี้เพิ่นได้มาสองงวดแล้วเด้เพิ่นเพิ่นขุดน้ำบาดาลสองเที่ยหนึ่งเหมือนเพิ่นไปตักบาตรเพิ่นไปตักบาตรเมื่อก่อนนี่
อืม ครับ
เอาไปให้ยายหอมทำให้
ขันน้ำมนต์
เอาไปให้ยายหอมทำให้
บ่อบาดาล
เออบ่อบาดาลนี่
ขันน้ำมนต์บ่อบาดาลเห็นไหม
เพิ่นบ่บอกไผเด้
<coughs> ขันน้ำมนต์บ่อบาดาล
ไปให้ยายหอมทำให้
บ่อบาดาล
อืม
น้องปิ้นดื้อแล้วนะเดี๋ยวยายไม่รักนะ
บ่อบาดาล
โอเค สี่สามเก้าเตะ
อ๋อขีด
จ้าสี่
อ่า
กันไว้เลย
สามเก้าตัวเดียว
โอเค
สี่สามเก้า
แต่เลขฝัน
อืมแค่นั้นละ
เลขฝันนี่ซื้อแล้วเด้นี่
อืม
ซื้อไปแล้วเลขฝันน่ะ
ซื้อไว้แล้วหนักคือกันตัวนี้
อันน้ำมนต์เพิ่นนี่ได้สิซื้อบ่
ซื้อแล้วคือกัน
ซื้อแล้วคือกัน
ถือไว้แล้ว
เอา บ่แปดเก้ากับสามเก้าละ
เอา เอาโซ่
เอา
ลอตเตอรี่นี่บ่แม่นน้อยเลยเด้ซื้อ
เอามีซ้ำนี่เนาะ
ตอนนี้นั่นปะครับ
ค่ะตอนนี้ค่ะ
สองตัวให้เพิ่นตัดเองเนาะ
ตัดเองเลยจ้า
อ่า
สองตัวตัดเอาเขียนเขียนให้แค่สามตัว
เสื้อก็ซื้อแล้วค่ะบ่เสื้อก็ผ่านไปนะจ้า
อืม อืม
อ่ะ
เป็นแค่แนวทางนะคะ
อืม
นี่ อ๋อ
เป็นแค่แนวทางแล้วจ้า
มีซ้ำนี่ตัวเลขพี่น้อง
อืม
อ่ะไปไปตัดเอาเนาะสองแปดสองเก้าแปดเก้า ส่วนเลขบ่อน้ำมนต์บ่อไอ้น้ำขันขันน้ำมนต์บ่อบาดาลสี่สามเก้าตัดออกมาก็สิสี่สามสี่เก้า สามเก้าเนาะ
แค่นั้นแหละ
มีซ้ำนั่น แต่ว่าแม่ที่นี่ จัดหนักตัวไหนครับสองตัวถ้าถ้าเป็นสองตัวนี่จัดหนักตัวไหนมัน
แปดเก้าเก้าแปด
แปดเก้าเก้าแปด
ทั้งบนทั้งล่าง
อืมครับ
อืม
แปดเก้าเก้าแปด
แปดเก้าเก้าแปดบนล่าง
บนล่าง อ้าวน้องสปิน
อืม
แต่ลอตเตอรี่นี่งวดนี้ก็หนักกันเลยนะกระเป๋า
นะ
อืมครับได้มาแล้วแมันบ่ครับ
ซื้อไว้หลายแล้ว
ซื้อมาแล้ว
ครับ
งวดว่าหันถือกันไหนครับถือหลายๆหก
ถือไอ้สามศูนย์เก้าสามตัวท้าย
อ๋อสามตัวท้ายได้สองใบ
จ้ะ ได้สองใบ
หกสามเด้ที่ให้
หกสามได้ร้อยหนึ่งสามสองได้ร้อยหนึ่ง
อืม ครับ
ถือทั้งบนทั้งล่าง
ถือข้างบนทั้งล่างทั้ง
ถึงถึง
บน
ลอตเตอรี่
ทั้งลอตเตอรี่
ทั้งล่างทั้งลอตเตอรี่
อัน
อ่ะ
งวดนี้ เดี๋ยวถามเราก่อน งวดนี้บ่มักสองเก่าน้ำเพิ่นบ่
บอ
มันดังดังเด้
มันบ่มีหม่องซื้อดอก
อืม
เจ้
อ่านเบิดแล้ว
นั่นมาแล้ว
อันหมดแล้ว
ลอตเตอรี่ใบละห้าร้อยเอาอยู่ติ
ลอตเตอรี่ใบละห้า
สองห้อง
อืมอืม
ร้อย
เขาโจกออกมา
อืม
โอ้ใคร
เอาบ่ครับใบละห้าร้อย
อืม
สองเก้าอ่ะนะ
สองเก้าคันรถได้ก็สี่ร้อยห้าสิบเพิ่นว่า
โอ
โอ้ดังคักโพดเนาะ
้
บ่เอา
เอาบ่เอากับบ่เอาแล้วเนาะ
ครับครับเดี๋ยวยายซื้อให้
เอาเลขกัน
เอาเลขเจ้าของนี่ล่ะ
เลขความฝันนี่ละ
อืม
ความฝันนี่
ครับ
แต่ลอตเตอรี่นี่เพียบในกระเป๋า
อืม
บ่เชื่อสิเอาให้เบิ่ง
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณ
อ่ะโอเคครับ ขอบคุณแม่ที่ครับผม
แม่ทิมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม